ลีลา โอ้ย ถึกน้ำเลยก็เนาะ
ยัง
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มา อย่าจับ อย่าจับ แสบ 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 แสบ
ลูกก็เป็นตื่น
เออ หานี่เสีย เสียแล้วลูก
พริก
แนวแสบตา
ดิ้นเยอะ
ดิ้นเยอะ ดิ้นเยอะ โอ้ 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 สงสัยจะมีเลือดเลยตัวนี้ โอ้ พอจะมาดิ้นแฮงแล้วพอดี โอ้ ลิ้น มีหยังอันนี้ หน่อไม้
น้องไม้น้องชายเพิ่นหาให้
งามแท้นี่เนาะ อ๋อ ตัวสำคัญนี่พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้หยัง
หน่อไม้บงเลยนิว
หมากยัง
เออ ได้หมากทุเรียนมาอีกแล้ว
ทุเรียน อ่ะ อุ้มได้ปะ วางได้
มา มันถึกเสือลูกละ ยางถึกเสือ เออ ไปแล้ว ไปไปทาง
ระเบิด
มีแต่แนวบ่มีเลือด แต่มียางเนาะ
นี่
มียางคู่อัน โอ้ย ลูกละ ฮะ ผมก็ยังบ่หวี เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปออกมาตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย
คือเฮ็ดอะไรลูก
ยังบ่ได้ไปทางใดเด้อ เอาไว้นะลูก ก่อน บ่อยรถ บ่อนใกล้รถป้าค่ะ ขนลงมาไว้แล้ว เพราะเดี๋ยวเฮาใส่กุญแจไว้อยู่ อ่ะ บ่าวจันมาฮอดเฮือนฮอดซานเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้ลงทุ่ง
กล้วยต้องสอนเพิ่น
อ๋อ คืองามแท้เนาะ ได้ทั้งปีได้ทั้งกล้วย
มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อเนาะ เพิ่นซื้อให้แล้วให้มาแจกพี่แจกน้องกิน
พอดีได้สาห่อข้าวต้ม
เออ สบายดีเด้อ
สบายดี เชลิน สบายดี โดย เอ้ยนิว ไปไสมื้อนี้ พากันไปไส
ไปเยี่ยมพ่อแขก
ไปเยี่ยมพ่อแขก <laughs> แม่ตุ้ยแม่อินเด้อจ้ะ
แม่ตุ้ยแม่อิน
ดำนามื้อแรกบ่
น้อย แม่อินกับพ่อบุญ พ่อบุญเราไถนา แม่อินเราดำนา
มื้อแรกบ่เริ่ม
เมื่อวานนี้ลกกล้ากับแม่
น้องเชื่อจนสิแล้วเลย หากะมื้อแรก
ทางน้องเชอยังสองบ่อน ยังหน้าบ้านกับยังหน้าทั้งฝั่งเถียงไฮ่หนึ่ง แล้วก็สากของไฮ่ ยังหลายเติบอยู่
ฝั่งเถียงยังบ่
ยังหาแล้วบ่ คากะ
เออ ตะกร้าบ่ เออ
ทำสิเฮ็ดแล้วพี่น้องเนาะ มันบ่มีเวลาเฮ็ดดอก รอให้มันสุกพุ้นแหละ <laughs> กินกล้วยสุกกล้วยข้าวต้มไปเลย งาม แซ่บงาม
กล้วยสาบ กินแซ่บไหม
โดย
งามครับ
ช่วงนี้เวลาเฮ็ดหยังหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวแล้วก็แล่นลงท่งไฮ่ท่งนา บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดหยังดอก
แล้วก็นี่ครับ
สะออนกล้วยเด้เนาะ
เวลาดึงดีคือตัวนี้
แม่นหยังอันนี้นะ อุ้ย ดิน ดิน พ่อจันตีอยู่ลูก แอ๊ะ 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 กะจัก อันคือน้ำลายเราเห็นน้ำคลิปเลยดิน เราตีว่า <laughs> ชมด้วยกับเก๋จักนะ ลีลา โอ้ย ถึกน้ำเลยก็เนาะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มา อย่าจับ อย่าจับ แสบ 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 แสบ
ลูกมันจะตื่น
เออ หานี่เสีย เสียแล้วลูก
พริก
เนี่ยแสบตา
ดิ้นเยอะ
ดิ้นเยอะ ดิ้นเยอะ โอ้ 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 สงสัยจะมีเลือดเลยตัวนี้ โอ้ พอจะมาดิ้นแฮงแล้วพอดี โอ้ ดิน มีหยังอันนี้ หน่อไม้
น้องไม้น้องชายเพิ่นหาให้
งามแท้นี่เนาะ อ๋อ ตัวสำคัญนี่พี่น้องเอ้ย
ไม้หยัง
หน่อไม้บงเลยนิว
นี่ ยอดใหญ่ๆ เนาะ
อ้า พอกองไว้นี่แหละ เดี๋ยวสิโทรบอกลุงจอยมาเอาก็ได้ แม่อินมาเอา
แม่ แล้วให้เอาแม่อินมาแบ่งเอา
แบ่งเอา
สามคนสี่คนเด้อเราอะ
ด่วนแม่นะ
หมกพอดีแหละเนาะ เมื่อกินหมกหน่อไม้ อ้า พี่น้องเอ้ย เต็มกระสอบ ส่วนกล้วยนะ เอาบุญท่านน่ะเมื่อเนาะ
บ่เพิ่งเพิ่น
ของบ่เพิ่งบ่
แม่น บ่เพิ่ง
เออ จะให้บ่
บ่เพิ่งเพิ่นสิให้เพิ่น บ่มาเลย
นี่นี่ บ่มาก็อย่าเพิ่งหายไปดูมึงน่ะ อ๋อ ตัว
ซ้ำแขนสลิง กายแขนสลิงอีก
ซ้ำกันบ่กับดินไป ซ้ำกันบ่กับดินไปหามื้อนั้นน่ะ เฮ็ดจังเจ้า ดินไปหาน่ะ เฮ็ดหยังไม่ได้น่ะ ฮะ
เฮ็ดหยัง
แม่รัดก้มอยู่เลย เพิ่นชอบมึงก้นแม่รัดบ่ เป็นชมชลิด ถ้าเป็นแต่ช่างดูก็ได้ เป็นมือกล้องให้ก็ได้ ไป เอาพ่อจันเอาลงนี่ เอากระตุก ไอ้นิว อันขนกระตุกมาก็ดูไงน่ะ ตัวหน้ารถลุงเนี่ย ไป ไป พากันขนกระตุกมาไป เอากระตุกไปเอาน้ำนำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อันว่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มื้อนี้รอแล้ว รอคิวเลยทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยปลาไว้งัวกินไปได้นี่ เฮ้ย เออ มาตั้งมานี่ลูก มาตั้งมานี่ มาตั้งมานี่ แม่รัดเขียนชื่อไว้อยู่เด้อเนี่ย มีลุงจอย แล้วก็มีเชอริน กระตุกเป็น 10 น้ำเป็น 10 ตุก ดำนาหมดแล้วอยู่ ลุงจ้อยก็บ่มีเวลาไปเอาเด้ เราก็เลยมาเอาน้ำอยู่เฮือนเฮาพี้แหละ กินเบิดเลย เออ คนมา คนมา โอ๊ย อ้าย ถอกใส่หน้าตัวเองเพราะ เอากระตุกใส่หัวเลย <laughs> โอ้ย ด่าแม่ เอาไปดูละ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอาไปมา อันนี้ของไผจ้ะ เจ้าออกมาบ่
บ่ ไผเอามา
แม่อีนเอามาจ้ะบ่ ลุงจ้อย
ลุงจ้อย ได้เหมือนจ้อยอยู่
บ่ อันนี้น้องเชอมา ตัวลุงจ้อยนี่
เอาลูก เงียบเอา
เสื้อของเฮาไปจักพอ
มาไกล
เห็นอยู่บ่กินนี่นะ เห็นอยู่เหรอ แสดงว่าลุงจ้อยเอามาจากสนะ ไป เอาขึ้นเทิงไป เอาไว้หม้อๆ นี่เป็นหยังพ่อ ยังใส่กุญแจไว้อยู่ ย่านงัวบ่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอลางานป้าเตอร์ครึ่งมื้อเด้อมื้อนี้ พาตาดำไปเยี่ยมพ่อแขกก่อนกับเอื้อยนิว แม่ตุ้ยบ่ได้ไปนะ ก้าวไปเฮียนเลยดิ เอ้ย วันที่ 1 นะเฮาไปเนาะ วันที่ 1 หาดำนาแล้วก่อนพอดีแหละ ลาสาวคู่ไว้เลยดิ เออ ส่ำนี้แหละ เบิดแล้วบ่ไอ้นิว นิวเอ้ย เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวจัดคนก่อน อ่ะ มา มา เออ อย่าใส่หัวเด้อ มันเปียกเด้อ นี่ของน้องจอย ของเชอรินนี่ มาก่อน เฮ้อ โอ้ เก่งแท้นี่ เอาใส่กัน ไป ไป โอ้ หลายแท้ เอา หลุด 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 ฮะ หมากพริกนะ พริกไปกินนำกันนั่นแหละ ได้ของฝากมาหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบมุกขอบใจทั้งพี่น้องเซโปนเพิ่นหลายๆ ทั้งกล้วย ทั้งหมากพริก หมากพาย หน่อไม้ หน่อตอก โอเค มาเด้อ มาเด้อ ขอบใจเด้อ เอื้อยนิว น้องเชอ อ่ะ ยังคือสิรุดแท้ พาสองสาวไปหาเยี่ยมพ่อแขกก่อน ไอ้นี่เอารถมาอยู่ เอารถเข้ามาไว้ นี่เข้าได้หั่นแหละ สิเป็นหยัง ย่านดำนาแล้วบ่ได้ไปเยี่ยมมึงเราเลย แม่เชอก็ได้ มีแต่อาอินกับแม่ตุ้ยไปสุดก่อนน่ะเนาะ สองสามรอบแล้ว
เอาไว้ให้ลุง
ยังเด้ แม่ประธาน ไปใช่น่ะ เออ มายังคือพากันห้อยต้องแรงต้องแรง หว่านไว้หลายๆ ดำนาบ่ตู้ เออ เฮาดำหลายมื้อ ยังบ่แล้วอยู่ เมื่อย ปวดหลังซ้ำ ได้อยู่ ได้อยู่ ใส่แล้ว อ่ะ ได้อยู่ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เตรียมตัวออกไปหาพ่อแขกกันเลย มื้อนี้รอบเที่ยงพุ้นแหละ สิเข้ามาซอยเวียกซอยงานป้าเตอร์คือเก่าเนาะ เติมน้ำเติมในเข้ามาเลย เบิดน้ำกินแหละ เดี๋ยวแม่มัดผมให้เด้อ เซาได้เป็นไข้แล้วบ่
ยังบ่เซา
ยังบ่เซาคักบ่ อยู่ยังสิไปหาหมอได้บ่ซะมื้อนี้ แน่ ไป เดี๋ยวแม่ไปเปียผมให้ทั้งรถเด้อ ตัดภาพมาบัดนี้ฮอดปิ้งไก่ใหญ่เซโน พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจันซื้อหยัง ควักมือเอา
ว่าสิซื้อซี้นแห้งไปให้ลาว
ซี้นแห้ง ที่นี่คืองามอยู่ เจ้าคือบ่เอาอันติดมันน่ะนะ เออ ควัก ควัก ควัก
ตัวมันยังบ่ทันได้ปิ้ง
เอ้า แล้วเพิ่นปิ้งได้ <laughs> เจ้าสิเอาหยัง
ตัวน้อยตัวใหญ่ลูก
เพิ่นจะได้ซี้นแห้ง
เดี๋ยวซี้นแห้ง
เออ
ตัวนั้นทันได้สุกบ่ หอยอยู่นะ
เออ ตัวสุกลูกเลยสุก
ตัวลงมันคือดำ
สุกแบบ
เอาดิบบ่
เอาตัวดิบก็ได้
เออ
เท่าไหร่น่ะ
ตอก 15 เอาจักตอกลูก
ตอก 15 เอาจัก 50 พัน
เอาจักตอก 10 ตอกก็ 150,000
เอาห้าตอก
เออ
เอาตัวติดมันนำได้แม่ เอาตัวที่มันมีติดมันนำ
เอาตัวมีติดมันนำ
คันมีแต่ซี้นมันบ่ค่อยแซ่บเนาะ
เออ เอาติดมันแบบนี้ ทดลองเบิ่งก่อน
หิวข้าวกินข้าวนำรถเลยมื้อนี้ เท่าไรใช้เงินน่ะ แซ่บบ่ เสด็จกินข้าว โดย
ห้าจอก
ห้า
เออ เอาห้าจอก
เอาละ เฮาสิได้เฮ็ดอะไรกิน
บ่ เรามี
แซ่บบ่ลูก จ้า เสื้อเอาขึ้นในลูก เสื้อใหญ่เพิ่มจ้ะ
เป็นไง
ใช้เอื้อนิ้วไปใช้เฮียเลยบ่ เออ <laughs> นึกว่านิ้วลืมขึ้นรถนะ ตกใจเบิด เฮียตีนนะเด้อ เฮ็ดจ้ะ เอา อันนี้ชุๆ ปึ๊บ เก่งแท้ เอา แม่ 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 เสือใหญ่กว่าคนบ่ดินน่ะ
ไก่บ่อยาก
ได้แล้วแม่ ปิ้งไก่ โดย ซื้อซอยหลายบ่อนแล้ว
เออ
โดย
ว่าผู้ใช้บ่
เอาไปหาลูกข้างๆ ลูกแหละ โดย ระวังมันตกเลยลูกเด้อ แซ่บอยู่บ่ไข่ ไอ้นิว เอาลูกเอาข้าวนี่มา กินข้าวนำรถเลย นิวก็ทันได้กินข้าวเช้า ดำนา แม่อินเพิ่นดำนามื้อแรก เป็นจั่งใดได้พี่น้องเอ้ย ฮ้องโอกได้ค่ะ
น้องวินก็ไห้
น้องวินก็ไห้บ่ ไห้อยากลงน้ำบ่
โดย
เอาลงน้ำพุ่นเลยวินน่ะ น้องดิน ที่ฮอดน้องวินบ่ดินบ่ได้เห็นน้องวินหลายมื้อ
แม่ไปตลาด
เช้านี้แม่ไปตลาดบ่
ไปโดดลงขี้ตมนำพ่อ เปียกเลย
เช้านี้แม่ไปตลาดนัดบ่
ไปโดดลงขี้ตมนำพ่อเลย
เนาะ ยิงขี้ตมด้วยติ
มีน้ำครับ
โดย อุ้มบ่วง อุ้มบ่วงอยู่น้ำขี้ตม
แม่ให้หัวเนาะ ชวนวินไปสอนฮวกสอนนั่นนะ แนวน้ำลุงจอยป่ะ ได้หลายครับ ฝนสิตกห้ามอีกแล้วพี่น้องเนาะ ยันเขาน้ำท่วมเขาอีกแล้ว หากระฟื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เขาแล้วเหนียวเหนียว
โดนอยู่ดอก
บ่ วานนี่ฝนตก อยู่ชิโน่ฝนตกแฮง เช็ดมือด้วยลูกเด้อ เอาพี่แม่ แม่สีให้มา แกะบ่ เจ้ากินบ่ซี้นแม่สิป้อน
ครับ
เอ้ย นี่เอาข้าวบ่ลูก เด้อ เด้อ เดี๋ยวป้าไปให้เด้อ โอ้ ย่ากินข้าว ย่ากินข้าวอยู่รถพี่น้องเอ้ย ข้าวไปข้าวมา อะไรมาอะไรเวียก พ่อจันกระดำนา มีบ่กล้านะ
เอาลูกเอาหมูข้าวมันแล้ว เอ้า อะไรมันที่กันย้อนเนาะ
กล้าดำนาก็มีอยู่ หากจักสิแม่นพันธุ์เดียวกันหรือบ่แล้ว
แม่
โดย เดี๋ยวแม่ป้อนข้าวลิ้นกับให้ข้าวให้นี่ก่อน
หมูหมูแล้วที่
แม่ เดี๋ยวทำนี่แม่
<laughs> อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากเยี่ยมพ่อแขกแล้วเรียบร้อยเนาะ พากันเมือสู่นาไฮ่นานาคือเก่า บัดนี้ป้าลุงเอ้ย
เอายา เอายา
เออ ซื้อยานี่ พ่อจันซื้อยา ดินซื้อยาแก้ไข้วะ
แก้ไข้ของดิน
คือไข้ของดิน ดินมันไข้วะ
ไข้
นาเดนะ ลำเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่แล้วอยู่ปานนี้นะ เอ้ย นิวเพิ่นหาก็เริ่มมื้อนี้ อาอินเพิ่นก็เลยบ่ได้มานำพี่น้องเนาะ แม่งชื่อก็เลยได้มามื้อนี้ เพราะว่าซั่นเดี๋ยวพ่อจันได้มาผู้เดียวแล้ว
แม่นิวบ่ได้มา
นิวบ่ได้มา นิวเมือเลย
บ่เห็น
บ่เห็นเลย
เบิ่งทางหลัง
บ่เห็นเลย
เบิ่งทางหลัง
นี่ถ้าพ่อจันซื้อยาอยู่
แม่เอาคลิปเบิ่งทางหลัง
เฮ้ย ฮะ นิวบ่อยู่บาดนี้ นิว นิวไปแล้ว
เบิ่งทางหลังนี่นะ
ใช่ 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 ฮะ นิวก็บ่เห็นอีก ไปแล้ว
ไปทางนั้นแม่ จะไปทางนั้น
โอ้ย ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ เมือหาป้าเตอร์แล้ว ป้าเตอร์เอิ้นหาเสดินเดี๋ยวนี้ ซื้อหยังมาฝากป้าเตอร์ดอก
นานิว
ฮะ
นานิว
เออ นิวก็มากัน ซื้อหยังมาฝากป้าเตอร์ กาแฟฝากลุงจอย
มา
เฮ้ยไปสิว่าจ้ะไปสิว่าดื้อว่าดื้อเด้ ขอโทษปะดุง
ขอโทษ
ขอโทษนะปะดุงนาดเว้าขี้ดื้อ <laughs> ซื้อกาแฟฝากลุงจอยปาเตอร์ปะไยเอ้ยนางน้าเพิงมื้อนี้ มีตัวแทนพี่น้องนอกจากสิลงหรือยังยังตื่นช่ำบ่จัก มีหน้าเพิงนางลงจับเจือนางลงเจือ มีหน้าเพิงมาแต่เซโปนก็เลย ให้ไปซอยเวียกเพิ่นมื้อนี้เนาะทางแมงเซอร์ก็เลยมานำพ่อจันมื้อนี้น่ะไปซั่นก็ปล่อยให้พ่อจันมาผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ย มานั่งพี่ เอาของฝากเมื่อให้ปาเตอร์เด้อเด้อกล้วยแน่ กล้วยนะให้นะเพิ่งเพิ่นแบ่งเองอ่ะเนาะเพราะว่า
แน่
เป็นทางพอจัดว่าผู้ใหญ่
แม่เอ้ยแม่เอ้ย
ทางนาเพิ่ง
แน่
ฮะกาแฟนั่งนกเจือไม่ได้บอกนะนั่งนกเจือเมียตีกระโปรงเปิดนะ ที่เจือเนี่ยป้าลุงให้นี่ก็เราก็เก็ตเมื่อนี่ไม่ได้ส่งไปโรงเรียนได้ เอาเลยบอก แน่ เฮ็ดดื้อได้ ดื้อได้ส่งเลยได้นอนนิวเนาะ ดำให้ใหญ่บ่นิวบ่นี่อาอินดำให้ใหญ่บ่
บ่
เอ้ยเนาะพอบุญซอยดอกพอบุญ น่ะเวลายังบ่เศร้าอยู่ เทียบดินเป่าให้ลูก พ่อบุญนะ อ้าวนอนแอดอีกเลย อ่อนแอดอีกแล้วป้าลุงเอ้ยพ่อบุญนะ I love you ให้ป้าลุงด้วย
ไอ้ตัวต้องเฮ็ดไปนี่
มินิฮาร์ท
ต้องเฮ็ดไปนี่จ้าก็เฮ็ดนี่
ไปเฮ็ดไปนี่บ่อับจูบ่สิได้บ่มีโป้นำพ่อบุญนี่มาหาลูกหาเมียอ่อนแอดไล่ไปสปูนี่บ่ยังนิว
ว้าว
แล้วเมื่อยไถหน้ามาแล้วก็อ่อนแอดแหละ เนาะ นี่นี่
นี่
ให้พ่อจันซื้อยาโดนแท้
ว้าว ที่เราเปิด
ทางแม่ยังบ่เศร้าอยู่ดีนะบอกว่าพ่อจันซื้อยา ยาก็ทาอยู่คือนั่นเศร้า <coughs> หน้าลำบ่ดะ แม่ลูกหน้าดำบ่แล้วเสดินกระเดกตรวจอยู่
แม่
โอเคแล้วบ่ได้ลูก ลำหน้าแล้วไว้แล้วดินสิบ่ เฮียนเก่งๆเด้อสิบ่ เอาสิบ่ เออใส่เป็นซ่า
มันจะจบดิ
อ่ะนั่งจับเจือนั่งเจือลูกพี่นัดบอกให้นั่งจับเจืออย่าดื้อแม่ดอก ให้สิดื้อปลาลุงว่าบ่แพงเนี่ย สุดงามแท้มื้อนี้ สุดงามแท้งามไม่ได้ว่างามงามบ่ปลาลุง
มันงาม มันงาม
สุดเจริญงามบ่มื้อนี้
มันงาม
งาม
มันงาม
งาม พ่อจันแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า ไปซะพี่น้องเอ้ย พากันเมือโลกะ เมื่อคืนนี่นอนหลับสลบเป็ดเลย เมื่อคืนนี่ เพราะว่าแต่เก่านั้น ลำน้ำลกน้ำเนาะ สิลกก้าก็บ่หลายปานใดหั้นนะพี่น้อง แต่เมื่อวานนี้ลกก้าหลายหลาย ก็เลยเฮ็ดให้ร่างกายเฮานั้นปวดร้าวไปเลย <laughs> นอนหลับแบบบ่จักหยังเลย นอนท่าเดียวแบบว่าบ่ได้ขยับเลยพี่น้องเนาะ ปวดหลัง มาก็ถูฮ้านก็ปวดหลังต่อเนาะ ได้เงินค่าขายของวานนี่ก็มา อันซื้อกับข้าวให้พ่อแขกอันนี้เนาะ ใช้เงินเอาของอาอินนี่ซะ ของอาอินเอาไว้ฝากให้พ่อแขก ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อ เมือพ้อกันอยู่ตรงหน้าเด้อป้าลุง คลิปนี้สาวบ้านนอกเข้ามาในเมือง อ่ะ สบายดีป้าลุงงามๆ เอาออกก่อนนะ เอาออกก่อน บ่ แม่ยังบ่เห็นเลย ป้าไปก่อน สบายดีป้าลุง ลำลาก่อนเด้อ สบายดีเบิดจุกผู้จุกคน
บ๊ายบาย
น่ารักอะ น่ารักแต่ชมก่อน ชมดูก่อน คือมาแพงเนาะ บาลาป้าลุงไปเลยพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ เบิดจุกผู้จุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาแล้ว อาจารย์มาแล้วค่ะ เงินอาอินเอาไว้ เอาไว้